วันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยกับสาวๆเขามารวมตัวกันนะคะนั่นก็คือ BNK แล้วก็ CGM48 นั่นเอง กับซิงเกิลสุด cute เลยนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48
CGM48 ค่ะ
ท่ามกลางคนเป็นล้านแต่ตัวของฉัน ไม่เคยมองเห็นใคร และสายตาฉันเห็นเพียงแต่เธอผู้เดียว เกิดจากอะไร
สวัสดีค่ะ เกบินเคฟเล่ค่ะ สวัสดีค่ะ ราตาค่ะ
สวัสดีค่ะ นายค่ะ
สวัสดีค่ะเอ็งเจน CGM48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนค่ะ
สวัสดีค่ะ เหมยค่ะ
Kinou Yori Motto Suki ชอบมากขึ้นทุกทียิ่งกว่าเมื่อวานเคยคิดแค่เพื่อนกัน วันนั้นสบายใจ ตอนนี้ให้ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้ว
คราวนี้มาพูดถึงซิงเกิลนี้กันดีกว่าค่ะ ชื่อเพลงว่า
Kinou Yori Motto Suki ชอบเธอมากกว่าเมื่อวานค่ะ
นี่ไงเพลงนี้พูดถึงอะไรทำไมถึงชอบเขามากกว่าเมื่อวานล่ะ
ก็คือเราอ่ะชอบเธอ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะชอบเธอมากกว่าเมื่อวานอีกนะ ใช่แบบชอบเธอมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพลงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนผู้หญิงคนนึงแอบชอบเพื่อนตัวเอง แล้วก็แบบว่าคือคลั่งรักมากๆเลยค่ะ แบบว่าทั้งคนบนโลกเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ยเราอะมองเธอแค่คนเดียวเลย แล้วก็เหมือนแบบเธอแบบมีสปอตไลท์ส่วนตัวส่องลงมาเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
คลั่งจริงนะ
จริงค่ะ
คราวนี้มาพูดถึง center ของเราในเพลงนี้กันดีกว่า
เพลงนี้ค่ะก็เป็นเพลงรองของซิงเกิลที่ 12 ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงมาจาก General Election นะคะ ซึ่งก็เป็นงานเลือกตั้งของพวกเรา รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็น center อย่างนี้ แล้วก็แอบกดดันนิดนึง เพราะนี่คือครั้งแรกของเราเนาะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนเหมย แล้วก็เป็นกำลังใจให้เหมย แล้วก็ช่วยส่งเหมยมาถึงตรงนี้นะคะ
น้องๆ BNK กับ CGM ได้มาทำงานด้วยกันในซิงเกิลนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ แอบเผากันนิดนึงได้ไหม
จริงๆต้องบอกว่าสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนได้แบบเล่นกันเนาะ เพราะใน MV นี้จะเป็น feel แบบว่าเล่นกีฬาด้วยกันอะไรอย่างนี้ story ก็คือเหมือนแบบว่าครูของวิชาพละเราไม่มา
ค่ะ
เหมยเป็นแบบหัวหน้าห้องก็เลยแบบว่ามาช่วยสอนอะไรอย่างนี้พวกเราก็ไม่ตั้งใจฟังค่ะ แล้วด้วยความที่ไม่ตั้งใจฟังนั่นแหละก็เลยทำให้เราแบบเล่นกันสนุกมาก
แต่ว่าทุกคนก็คือดูแบบสนุกสนานเต็มที่เลยเนาะมีตัวนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
อยากถามตอน part เต้นดีกว่า ซ้อมกันนานไหมคะ เหนื่อยไหมเพลงนี้
ประมาณ 2-3 วันค่ะ ก็คือต่อท่ากับคุณครูญี่ปุ่น 1 วันเต็มๆเลย แล้วก็มาทบทวนแล้วก็แบบเก็บรายละเอียดประมาณ 2 วัน
MV ถ่ายไปกี่รอบบอกพี่สิ
ถ้าเป็นชุดเซมบัสึเต้นรวมซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็เก็บมุมต่างๆ ก็ประมาณ 4-5 รอบ
ใช่ค่ะ พวกเราเก่งค่ะ
โอ้ย
อันนี้ให้
สวยมั่นใจไม่กลัว
ถูก อ่ะโอเคค่ะยังไงสุดท้ายนี้ฝากซิงเกิลนี้ไว้หน่อยดีกว่าจ้า
ค่ะก็ฝากเพลงรองซิงเกิลที่ 12 ของพวกเรานะคะ เพลง Kinou Yori Motto Suki ชอบเธอมากกว่าเมื่อวานค่ะ สามารถรับชม MV ของพวกเราได้ที่ YouTube Channel BNK48 นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงของพวกเราได้ที่สตรีมมิ่งออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆ BNK48 มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปติดตาม MV กันด้วยนะคะ น่ารักสดใสเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Entertainment Now แล้วด้วยนะคะ ที่ชาลาไปพร้อมกับน้องๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สมมติว่าหัวใจเธอนั้นมีใคร ถ้าเธอมีฉันควรทำฉันได้ แค่คิดถึงหัวใจสั่นไหวและวุ่นวายรับรู้ถึงความเจ็บที่ต้องออกข้างซ้าย สุกี้สุกี้เต
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29 พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com